บอกแกซื้อขึ้น ซื้อลงแกก็ไม่เอา
ครับ
แม้งั้นถูกทั้งบนทั้งล่าง เจ็ดแปด
ถูกถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอปู่
ถ้าบอกแกแกไม่เอา แกเอาตัวเดียว
โอ้ปู่บอกแกเจ็ดแปด
อ่า
แต่แกฝันได้นี่คือเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดอ่า
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะปู่
เออทั้งบนทั้งล่าง
ป๊าดงวดนี้ปู่บอกพ่อมวลหรือยังตัวไหนเหรอ
คืนคืนคืน
กระซิบเอาเหรอปู่
คืนนี้คืนสุดท้าย
อื ม
ส่วนมากพอแกมาบอกส่วนมากมาบอกคืนสุดท้ายตอนแรก
ครับผม
บางตอนแรกก็บอกต่องวด
ครับ
เปลี่ยนมาบอก
คืนสุดท้าย
หลังวันพระวันนี้อะ
โอ
วันสุด้ท้าย
ครับผม
ค่ะ
ส่วนมากแกมาเข้าฝัน
ครับ
ส่วนนี้นะ
มื้อนี้ก็นำน้ำมาถวาย
อ่ะ
เออ
ปู่
นำน้ำมา
อ่า
เด้อค่ะปู่
ถวายครับปู่ครับ
อ่าสาธุอ่ะ
สาธุครับปู่ครับ
สาธุ
คือปู่
อ่ะ โอ้ยบอกบอกก่อนก็ไม่บอกเนาะอ่าอ่า
ปู่อยู่องค์เดียวเนาะอ่ะรับพร
เอาละพรเด้อ
สาธุครับปู่
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติยะโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุสาธุสาธุ
เฮ้ย บอกก่อนล่วงหน้าเขาพอจะหาลอตเตอรี่ได้สักห้าใบสิบใบ
ใช่อยู่ครับปู่
เจ็ดแปดบ่ปู่หั่น
ฮะ
เจ็ดแปดนี่บ่จ้า
ปู่
เจ็ดเจ็ดนั่นแหล้ว
เจ็ดเจ็ดแปดปู่เอามาจาก
โอ้เจ็ดเจ็ด
เจ็ดแปดก็ก็
ไหนครับ เขามาบอกเนี่ยครับ
ได้คนละทางแล้วมันบอกปุ่มปุ่มเอ่อตุ่มวันเจ็ดเจ็ด
ครับ
ไปบอกปู่เจ็ดแปด
เขาเขามาบอกแบบไหนครับปู่
ก็เข้ามาบอกธรรมดาเหมือน
เดินมาบอกออกจากป่ามาเลยเหรอครับ
อ่าเหมือนเหมือนกับมันมันเหมือนกับไม่ฝันไม่อะไรละเหมือนเหมือนเสียงพูดแหละ
ครับ
เออ ซื้อเอาเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดอย่างเงี้ย
โอ้บอกทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอปู่
ทั้งบนทั้งล่าง เข้าทั้งบนทั้งล่างแต่
ครับ
แต่ไม่เข้าสามตัว ถ้าบอกเก้าเจ็ดแปดมันก็ได้ทั้งสามตัวนั่นนะ
โอ้ ถ้าบอกเก้าเจ็ดแปดนี่ก็คือสามตัวเลยนะปู่เนาะ
ผีมาบอกบ่ปู่
อุ้ยกับภูมิภูมิอยู่นี่ล่ะเทวดาก็แม่น
อืม
ที่ว่าเทวดาก็แม่นที่ว่าผีก็แม่นเออที่ว่าอีหยังล่ะเออ
มาบอกเรื่อย งวดนี้เพิ่นมาไปน้อค่ะ
ยังยังมื้อนี้มันเป็นวันพระ
ครับ
วันสุดท้าย เพิ่นคันเพิ่นบอกมื้อนี้ก็คือคืนนี้
อื ม
อืม
ก็คือว่า
เอาแน่บ่ได้กำหนดบ่ได้บางเทื่อมาบอกตรงวัด
เอาแน่ไม่ได้ ครับ
เออ ช่วงหนึ่งมาบอกตรงวัดอ่ะ
อืม
มัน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 โดนโพด มันนานโพด
ครับ
มันลืม
มันลืม
เออ
เออ
ให้เพิ่นเปลี่ยนมาบอกคืนนี้คืนสุดท้าย
งวด งวดนี้ปู่นิมิตฝันบ้างหรือยังครับผมตั้งแต่ต้นงวด
ฝันแล้วแต่ว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้ แต่เป็นแนวทางได้
ครับผม
ค่ะ
อ่า
ฝันว่ายังไงครับปู่ครับ
ฝันว่าจั่งใดปู่
ฝันว่าเขา เขาเล่นไพ่อยู่สองวง
ครับ
อยู่บ้าน
ครับ
บ้านเก่า วงหนึ่งข้างล่าง ผู้ชายเล่นกันอยู่สามคน
ครับ
วงนั้นมีอยู่สามคน
ข้างล่าง
แต่ขึ้นไปข้างบนเรือน เป็นพวกแม่พวกคนแก่เล่นกัน
ครับ
สี่สี่คน
อืม
อ่าไพ่สองวง
ครับ
ปูปูก็ปูก็จะตีสองสามสี่แล้ว
ตีตัวใดก็ค่ะ
ตี
สองสามสี่แล้ว
สองสามสี่
ครับปู เออ
ปู่ตีสองสามสี่เลย
เออ
ในนิมิตฝัน
ค่ะ
ในนี้มันไพ่สองวงไง
อืม ในฝันนะครับ
อ่า อ่า
สองสามสี่เลยเหรอปู่
สองสามสี่
โอ้โหเรียงเลยนะปู่เนาะ
เรียงเลยเลย
โอ้สวยเลขสวยอยู่นะปู่นะ
อ่า
สองสามสี่ ตัดเอานะปู่เนาะ
นี่ฝัน ฝันแต่ว่าไม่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 มีคนพูดไม่มีคนบอก
ฝัน
แต่ฝันฝันฝันอย่างนี้แหละ
อืม
แต่ว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
แต่ว่าพรุ่งนี้เป็นวันตัดสิน
วันตัดสิน
อ่า ตู่มวลก็บอกว่าพรุ่งนี้แกจะซื้อซื้อซื้อพรุ่งนี้
อืม
ถ้าแกซื้อได้ แกก็ซื้อ
อืม
แต่แกซื้อไม่ได้ แกก็ไม่ซื้อ
พ่อมวลนี่ถูกเท่าไหร่ครับปู่
งวดกี้แกถูกสองหมื่น
ได้แล้ว
ถูกสองหมื่น
สองหมื่น
สามสี่
คือภูมิภูมิบังบดเนี่ย เดินมาบอกแกแกนอนอยู่ตรงนี้เหรอครับปู่
นอนเนี่ย คืนนี้แกก็ต้องมานอนนี่
โอ้ คืนนี้แกจะมานอนนี่
อ่า แกต้องสละทางบ้านมานอนนี่
ครับ
มานอนนี่ แกเคยได้ได้กับนางไม้แกเคยได้
ครับ
พวกนางไม้พวกนางต้นนางต้นไม้ พวกแม่ย่าต้นไม้พวกอะไร
ครับ
ชอบแก
อืม
จะบอกเลข แกถูกตั้งแต่ต้นปี
ถูกตั้งแต่ต้นปีเลย
เก้าศูนย์ศูนย์หกแกก็ถูก
ถูกมาเรื่อยเลยเหรอปู่
ถูกถูกมาเรื่อย แกแกมานี่แกถูกตลอด
โอ้ ภูมิบังบดเราเนี่ยนะ
อ่านางนางไม้แหละ
นางไม้
นางไม้รู้ว่าชอบแกยังไงไม่รู้ก็
อืม
ติดติดใจติดใจ ชอบแกนิสัยแกยังไงไม่รู้
ครับ
มาหยอกหยอกแล้วก็บอกเลข เออ บอกเลขงวดอันอันวันปีใหม่แล้ววันอะไรก็บอกเก้าศูนย์
ครับ
ดึงขาแกดึงอะไรแกแล้วก็
ผีดึงขาอีก
ดึงขา
โอ้โห
โอ้ผีเด็ก
แกนอนอยู่นอนอยู่เต็นท์นะ
ครับ
แกไม่ได้นอนนี่ได้นอนเต็นท์นน
อืม
นอนไม่มีพระไม่มีอะไรอยู่
ครับ โอ้ ผีมาดึงขาบอกเลขเลยเหรอปู่
ผีมาดึงขาหยอกแกแหละ
ครับ
แกก็ร้องโอ้โอ้โอ้เกอปู่ก็ลุกขึ้นมาตีสามตีสี่แกก็วิ่งมาหา วิ่ง
อื
ตอนนั้นปู่นอนนอนที่นี่แกก็วิ่งมา
ม ครับผม
แกว่าผีหลอกว่างั้น เอ้าหลอกยังไงมาดึงขาว่างั้น
อืม
มาดึงขาแล้วก็ ชวนเล่นให้โลให้เลอไปนะ
โอ้ ในฝันเนาะ
เป็นอะไรเป็นผู้หญิงเหมือนเหมือนฝันก็เหมือนเหมือนเหมือนไม่หลับก็ก็ก็คล้ายคล้ายผีอำแหละ
เป็นผู้หญิง ครับ
อืมผีอำ
แกก็เลยบอกเก้าศูนย์ก่อนก่อนจะไปนะอะ
อืม
เลขก็เลยออกเก้าศูนย์จริง ๆแกก็ได้สองหมื่นงวดนั้นน่ะ
ครับ อื
อ่างวดหลังมานี่
ม
บอกทั้งบนทั้งล่างเลยเก้าศูนย์หกศูนย์
9060
เออ
บอกทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอปู่
ทั้งบนทั้งล่างงวดนั้นน่ะ
โอ้
เดือนมีนาหรือเดือนอะไรเนี่ย เดือนกุมภามีนานี่แหละ ปีนี้แกแกแกโชคบ่อยอยู่
อืม
แกไม่ได้ ก็มาบอกก็บอกปู่
ครับ
บอกปู่ก็ได้เจ็ดศูนย์ศูนย์แกก็ได้สองแสนกว่า
หือ
เออเจ็ดศูนย์ศูนย์
แก แกได้เท่าไรปู่
สองแสนกว่า เลขสามตัว
3 ตัว
สามตัวเลยเจ็ดศูนย์ศูนย์
ได้ 200,000 เลยเหรอปู่
เลขสองแสน
ป๊า
แก
ด พ่อมวลนี่นะ
ปู่ม่วนนี่แหละ
ปู่บอกหรือว่าผีมาบอกครับปู่
ผีมาบอกปู่ปู่
โอ้ แล้วปู่ก็บอก
เออ
3 ตัวเลยเหรอปู่
เออ ไม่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 เหมือนกับบอกหรอกมันเหมือนกับบอก เหมือนเหมือนกับมามาเทียมนะ
ครับ
มาเทียมเราแล้วให้เราพูดอะ วันนั้นแกมาเนี่ย มานี่กับเมียแก
ครับ
แกมานี่ แกว่า อันผมจะไปหนองหานปู่จะฝากซื้ออะไรไหมว่าสั
อืม
เจ้าของก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมาพูดมาบอกฝากฝากซื้ออะไรปู่ซื้อลอตเตอรี่
ครับ
ตัวไหนล่ะปู่ปู่ก็ไม่รู้จะซื้อตัวไหนพูดไปแล้วเนาะ
อืม
ศูนย์ศูนย์
ครับ
หลักร้อยล่ะสามก็ได้เจ็ดก็ได้ปู่ว่างี้ มีตัวไหนเอาตัวนั้น อ่าถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอาอ่า
อืม
แกก็เลยไปซื้อมาเจ็ดศูนย์ศูนย์สองใบ
ครับ
แกเลยแบ่งให้ถวายปู่ใบหนึ่ง
ครับ
งวดนั้นมันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นั่นแหละ
ก็คือว่า เรานั่งอยู่อย่างงี้ จะมีอะไรมาเทียมเรา อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ เหมือนเหมือนมีเหมือนเหมือนมีอะไรมามาเทียมให้เราพูดนั่นแหละพูดไปโดยไม่รู้สึกตัวแหละ
ครับ
เออ
อืม จะเข้ามาเองเลยใช่ไหมปู่?
เรื่อยๆมันมีเรื่อยอยู่
โอ้ ครับ เป็นปริศนาไปอย่างนี้เนาะปู่เนาะ
รู้ก็ สังเกตตัวปู่เหมือนกัน เอ๊ะทำไมพูดไปงั้นอย่างงั้นพูดไป
ครับ
บางทีบางทีก็ บางทีก็ศูนย์ขึ้น เออ
เออ
อืม
ก็คือไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้ ไม่รู้ตัว
แมวเทียม
มาหลงฉงเฉงไปพูดไปแหละ
โอ้ ครับผม
ด่าไปคือเหมือนนั่งรถพยาบาลไปแหละ
แต่เรารู้สึกตัวไหม
ไม่รู้
ไม่รู้สึกตัวเลย
ไม่รู้สึกตัว พูด
โอ้
อืม
ครับ
พูดไปตลอดทางตั้งแต่ตั้งแต่เขาเขามารับนี่ออกออกจากวัดนี่ ไปโรงพยาบาลหนองหาน
ครับ
นั่งที่ไอ้นั่ง
ฝันว่าวัวไล่กันเหรอปู่
เห็นฟันว่าวัวไล่กัน ฝันแปลกแกว่า ไม่เคยฝันทักทีว่างั้น
ฝันเมื่อพระที่แล้วนี่ใช่ไหมฮะ
พระที่แล้วเนี่ยละพระที่แล้ว วันที่สิบ
ไล่ไล่ออกมาจากป่านี่เหรอปู่
เออ ไล่กันมา ไล่กันมา วิ่งไล่กันมาเสียงคนพูดกันอยู่อยู่ในป่านะเสียงร้องแว้ว่าวัววัววัวไปแล้ววัวไล่กันนะ
อ
กื
ม
ลัววัวไล่ชน ไล่ชนตามวนนั่นแหละ
ครับ
ตามวนก็แอบดูเอ้าไม่เห็นบัวสองตัวเห็นบัวตัวเดียว
เห็นวัวตัวเดียว
เออ จะตียังไง
ไม่ไม่ใช่เขามาแบบปริศนาเหรอปู่แบบนี้น่ะ แบบพ่อมวลแกเคยได้นะ
อันนี้ไม่รู้แกฝัน
ครับ
อ่า
ถ้าถ้าเกิดเป็นปู่ตีปู่จะตีเป็นตัวไหนครับ ในในในความในลัทธิปู่
ปูตีวัวก็เป็นสี่แหละ
สี่
อ่า
สี่อะไรครับปู่
ไม่สี่สองก็สี่หนึ่งเท่านั้นแหละ
นั่น
อ่าถ้าถ้าปู่ตีนะเพราะเห็นมันเหลือมันเห็นวัวตัวเดียวทีนี้
ครับ
วัวมันไล่กันมันก็ต้องเป็นสองตัวใช่ไหมแต่มองหามันตลอดไม่เห็นเห็นตัวเดียว
ครับ
ยืนอยู่ ยืนอยู่ใกล้ๆออกนอกป่านี่
ครับ
อ่า
โอ้แสดงว่าปู่ก็ตีเป็นสี่สองหรือว่าสี่สี่
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
อ่า
อืมเอาเขียนหน่อยเบิกทรัพย์อืม
ดู
โอ้เกือบเกือบเกือบไม่ได้แล้ว
เออ
อืมสี่สองมันก็ตรงกับเลขปู่เลยนะสองสามสี่นี่
เออ เออ นี่แหละ แต่เป็นสี่ศูนย์นี่ บางคนก็ว่าวัววัววัวมันศูนย์กัน มันก็ต้องเป็นศูนย์ว่างั้น
อื
บางคนตี
ม
เออ
ครับ
แต่เรา เอ๊ะวัวตัวเดียว มันวัวสองตัวมันต้องไล่กัน
ครับ
แต่ว่าไม่เห็นตัวเดียว มันก็ต้องเป็นสี่หนึ่งหรือสี่สี่หนึ่งเท่านั้น
อันนี้คือพ่อมวลฝันใช่ไหมปู่
พอมวลฝัน แกนอนนี่แกเล่าให้ฟัง ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาแก้เล่าให้ฟังอะนะ
ครับ โอ ครับ
ว่าแกนอนอยู่นี่แปลกนะปู่นะ
ครับ คือ
ผมไม่เคยฝันสักทีว่างั้น
คือพ่อมวลเนี่ย ผีจะมาบอกแกตัวหนึ่ง
อ่า
แล้วส่วนปู่ผีก็จะมาบอกอีกตัวหนึ่ง
มันคนละอย่าง
คนละอย่าง แล้วมันจะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมปู่งวดที่แล้ว
อ่า งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่าง
โอ้นี่ละขนลุกเลยครับปู่ อันนี้เป็นของพ่อมวลเนาะสี่สองสี่หนึ่งสี่ศูนย์อันนี้ปู่แปลให้ใช่ไหมครับผม
ของพ่อหมอ ปู่แปลให้ แกก็ตีไม่เป็น แกตีไม่รู้ตียังไง
ส่วนมากจะให้ปู่ตีให้ใช่ไหม
แต่แกก็จะซื้อแต่สี่หนึ่งว่างั้น
ซื้อแต่สี่หนึ่ง
แกแกจะไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สี่หนึ่ง้
โอ ครับผม
ปู่ก็เลยว่า เอ้าซื้อเร็วแท้ไม่เสียดายเงินบ่
ไม่ใช่ได้เงิน ต้อง
เออ
ต้องรอใช่ไหมปู่
เออ รอวันสุดท้ายเป็นไร
อืม รอวันสุดท้ายเลยเนาะปู่เนาะ
วันคืนนี้แหละคืนสุดท้ายคืนตัดสิน
คืนตัดสินเลย
เออ คืนตัดสิน ถ้าเดินออกมาบอกจุ้งจุ้งแล้วก็ เอาเลย
เอาเลยใช่ไหมปู่
เออเอาเลยเออ
โอ้ เขาเดินออกมาเห็นเป็นตัวเลยเหรอปู่
โอ้ย ก็เข้าไป เข้าไปข้างหน้า หน้าศาลาแหละเข้าไปยืนเข้าไปยืนบอกร้องบอกอยู่ก็มี
ครับ อืม
ไม่เข้ามาไม่เข้าไปในศาลา แต่จะอยู่นอกศาลาอ่า
ครับ FC แคปไว้เลยนะครับ
อ่า
เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะปู่เนาะ
เออแค่แนวทาง
ครับผม